สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-10 ตุลาคม ท่านจะดวงเฮงด้านใดเรื่องใดมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้สำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินและโชคลาภให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าว่าท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ถ้ามีโชคมีลาภโชคลาภของท่านจะมาจากไหนนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานของชาวราศีพิจิกช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใจใหญ่ใจกล้าใจถึงนะคะถ้าท่านชอบอะไรแล้วท่านจะทุ่มเทกับสิ่งนั้นมากๆนั่นก็หมายความว่า ช่วงนี้หลายท่านค่อนข้างที่จะเก็บตัว นะคะเพราะท่านกำลัง ยุ่งอยู่แต่กับงานหรือว่าแต่งกับงานบางท่านก็กำลังยุ่งเกี่ยวกับการเริ่มต้นทำโปรเจกต์บางอย่างหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้ท่านนั้นยุ่งเพราะกำลังแก้ไขปัญหาบางอย่างอยู่ถามว่าท่านจะแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้นะคะและท่านใดที่กำลังวิ่งเต้นเรื่องต่างๆจะประสบความสำเร็จค่ะแต่ว่ามีสิ่งอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าออกนอกหน้ามากนักในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านนั้นทำแบบถ้าจะขอความช่วยเหลือหรือว่านำเสนออะไรก็ตามให้ท่านใช้วิธีคุยตัวต่อตัวเพราะว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ก็กำลังต้องการ ให้ใครบางคนช่วยเหลือเรื่องสำคัญสำคัญอยู่นะคะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ให้ท่านนั้นมีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่าใจใหญ่อย่าใจกล้าบางเรื่องอย่าตัดสินใจเองให้ท่านหาคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจจะดีที่สุดเพราะถ้าท่านตัดสินใจเองโอกาสที่ท่านจะตัดสินใจผิดพลาดมีสูงมากนะคะเพราะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใจใหญ่ใจกล้าและที่สำคัญ เป็นคนที่ตัดสินใจแบบ จะทำทำเลย นะคะอยากคือถ้าจะพูดอะไรก็ตามท่านจะพูดเลยฉะนั้นท่านจะต้องคิดให้ดีๆก่อนที่จะทำและพูด ระวังคำพูดของท่านนะคะจะทำให้คนอื่นไม่พอใจ ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้าง ระวัง อารมณ์หุนหันพลันแล่นจะทำให้ท่านพลาดโดยแบบที่ท่านนั้น ต้องมานั่งแก้ไขเพราะความผิดพลาดของตัวเองการทำงานของชาวราศีพิจิกนะคะท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่าใจร้อนวู่วาม ในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าถ้าท่านใจร้อนโอกาสที่ท่านจะทำงานผิดพลาดโอกาสที่ท่านจะได้แก้ไขงานที่ทำเสร็จไปแล้วก็มีสูงมากแต่ถ้าท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะการทำงานของท่านนั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ดีงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะมีโอกาส สูงมากที่งานจะเปลี่ยนแปลงโดยที่ท่านคาดไม่ถึงงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเนื้องานหรือว่าจะต้องหยุดงานบางอย่างเพื่อหันไปทำงานอื่นหรือท่านอาจจะ ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์คนทะเลาะกันแล้วท่านเป็นคนกลางนะคะเขาจะทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจและช่วงนี้ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าชาวราศีพิจิกจะมีเรื่องอึดอัดใจมีเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นต้องแอบวิตกกังวลใจหรือว่าเครียดอยู่บ้างเหนือสิ่งอื่นใดให้ท่านพยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายถ้าท่านนิ่ง สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้นั่งสมาธิก็ได้นะคะท่านจะหาทางแก้ทางออกให้กับตัวเองได้ไวและจะเป็นการแก้ไขกับปัญหาหาทางออกให้กับตัวเองได้ตรงจุดจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านมีคนเข้ามาขอคำแนะนำขอคำปรึกษาหรือว่าขอความช่วยเหลือโดยตรงถ้าไม่ใช่เรื่องงานก็อาจจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆในเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นนะคะโดยภาพรวมการงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างบางท่านก็อาจจะมีการขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่หรือว่ามีงานใหม่ๆเข้ามาเพิ่มนะคะถ้าท่านจะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยทำได้แต่ว่าท่านจะต้อง พูด คิดก่อนพูดเพราะว่าคำพูดของท่านค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาจนเกินไปนั่นเองนะคะฉะนั้นคำไหนที่ไม่พูดออกไปแล้วคนฟังเขาจะรับไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดนะคะถ้าท่านคิดก่อนพูดท่านจะได้ใจคนฟัง <laughs> แต่ถ้าท่านพูดไม่คิดช่วงนี้ต่อให้ท่านหวังดีเขาก็จะไม่พอใจให้ท่านระมัดระวังตรงนี้ให้มากๆโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านจะเจอกับลูกค้าที่กวนๆค่อนข้างที่จะบ่อยใจเย็นๆนะคะมีสติให้มากๆช่วงนี้เพราะมันจะมีคนมาก่อกวนอารมณ์ของท่านยั่วยุอารมณ์ของท่านค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่เอาเข้าจริงๆเรื่องราวต่างๆมักจะเกี่ยวกับคนรอบข้างด้วยถ้าจะมีเรื่องวิตกกังวลใจอยู่บ้างก็เกิดจากการที่ว่าท่านอาจจะคิดมากจนเกินไปเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นท่านจะต้องรู้เท่าทันความคิดของตัวเองไม่คิดเยอะไม่คิดมากถ้ามีปัญหาจะแก้ไขได้แต่ท่านจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆแก้สติมาปัญญาเปิดนะคะ ในเรื่องของการเงินชาวราศีพิจิกช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายไม่ขาดมือนะคะ มีเงินเข้ามามากกว่า1ช่องทางมีดวงได้เงินพิเศษเช่น จะมีคนช่วยเหลือ support หนุนหลังท่านเรื่องเงินเงินทองทองมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงินอาจจะมีใครบางคนนะคะมานำเสนอ มามีข้อเสนอบางอย่างเข้ามาท่านพิจารณา ถ้าท่านทำเขาจะให้เงินเป็นค่าตอบแทนอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้หรือถ้าท่านเป็นผู้ที่มีอายุยังน้อยนะคะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยช่วยเหลือหนุนหลังให้เงินท่านแต่ท่านไม่สามารถเปิดเผยหรือว่าบอกใครได้ท่านมีดวงได้เงินแบบลับๆนะคะมีคนเข้ามาให้โอกาสด้านการเงิน มีดวงได้เงินที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวัง การรับเงินจากใครในช่วงระยะเวลานี้ถ้าสิ่งที่ท่านทำ ถ้าท่านคิดแล้วว่าท่านจะต้องเสียหายแน่นอนนะคะถึงแม้เขาจะบอกว่าไม่เป็นไรรับไปเถอะเรื่องนี้เป็นความลับก็อย่าเชื่อใจเขามากเพราะท่านจะเป็นคนที่ว่าช่วงนี้ไว้ใจใครไม่ได้มีคนจับตาดูพฤติกรรมของท่านอยู่โดยเฉพาะ คือ อย่ารับเงินใต้โต๊ะเด็ดขาดอะพูดตรงๆนะคะ อย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องถ้าท่านทำดี ท่านจะได้รับสิ่งดีๆคนจะนิยมชมชอบจะมีคน ให้เกียรติและยกย่องท่านแต่ถ้าท่านทำไม่ดี10วันนี้นะคะระวังความลับจะถูกเปิดเผยการเงินยังคงหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องมีดวงได้เงินพิเศษจะมีโชคลาภด้านการเงินแต่ให้ระมัดระวังด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเพราะว่าถ้าท่านใดที่เป็นคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงนี้นะคะท่านจะแบบทุ่มเทมากอาจารย์นั้นก็แม่นอาจารย์นี้ก็เด็ด นู่นนี่นั่นให้ท่านระวังให้ดีๆนะคะระวังจะได้ไม่คุ้มเสีย ให้ท่านโฟกัสที่การทำงาน และท่านจะโชคดีตรงที่ว่าท่านจะแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินสำเร็จและมีดวงได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหามีดวงได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้การเงินหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องแต่จะมีเรื่องอึดอัดใจด้านการเงินจะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามานะคะและที่สำคัญจะมีเหตุการณ์ให้ต้องใช้จ่ายเงินไปกับบ้านและรถเข้าของภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหายซ่อมบ้านซ่อมรถหรือว่ามีรายจ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวนะคะให้ท่านระมัดระวังให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้เรื่องการใช้เงินเพราะท่านเป็นคนที่หาเงินเก่งหมุนเงินคล่องแต่เหนือสิ่งอื่นใดตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะระมัดระวังอย่าใจใหญ่ อย่าสายเปย์มากนักระวังโดนเอารัดเอาเปรียบระวังถูกหลอกถูกโกงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะให้ระมัดระวังการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงระวังการลงทุนด้วยเพราะ ท่านเป็นคนที่ คือ ทำไปแล้วค่อยคิด ฉะนั้นถ้าจะลงทุนอะไรก็ตาม จับตาดูการลงทุนให้ดีๆ ไม่มีความมั่นใจอย่าเสี่ยง โชคลาภของท่านมี แต่จะมาจากความสามารถของตัวท่านเอง โชคลาภมาจากตัวเองนะคะ มีโอกาสได้เงินจากการแก้ไขปัญหาด้วยนะ ท่านใดที่กำลังแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินอยู่ ท่านจะแก้ไขสำเร็จ มีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ แต่อย่าประมาทด้านการใช้จ่าย อย่าประมาท เรื่องการเสี่ยงเด็ดขาดนะคะ ระวังจะได้ไม่คุ้มเสีย ท่านใดที่กำลังคาดหวังเงินจากการสิ่งที่ท่านได้ลงทุนลงแรงเอาไว้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงนะคะ ถามว่าจะได้ไหม ถ้าลุ้นว่าจะให้เงินเข้ามาในช่วงนี้มีโอกาสได้นะคะ แต่ว่าอาจจะได้ไม่เต็มตามจำนวนที่ท่านนั้นกำลังลุ้น ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ โดยภาพรวมท่านจะมีข่าวดีค่ะ มีเรื่องเฮงๆเกิดขึ้น ไม่คิดว่าจะสำเร็จกับสำเร็จนะคะ มันจะมีเรื่องราวน่าเหลือเชื่อ แนะนำให้ท่านพยายามสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆ นั่งสมาธิก็ได้ อะไรที่ช่วยเหลือคนอื่นได้ก็จะเป็นการดีให้ท่านช่วย เพราะว่า มันจะเป็นการสะสมบุญไปในตัวและที่สำคัญช่วงนี้ ท่านเป็นคนที่ทำบุญแล้วมักจะได้รับสิ่งดีๆ ในช่วงระยะเวลานี้ล่ะ กำลังจะถึงทางตันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นนะคะหาโอกาสสวดมนต์บ่อยๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ